ปิ่นอาสาในวันนี้นะคะพาไปดูกิจกรรมอาสาพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลค่ะก็ทำให้หลายครอบครัวคลายความเครียดความวิตกกังวลไปได้เยอะเลยนะคะติดตามเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
โครงการธนาคารเวลาเป็นระบบที่ทำให้เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกได้ช่วยเหลือกัน มีสมาชิกสมัครเข้ามากว่า 100 คนก่อตั้งมาได้เกือบ 2 ปีแล้ว โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.เป็นผู้ให้การสนับสนุน ในโครงการธนาคารเวลามีกิจกรรมต่างๆ มากมายที่น่าสนใจ หนึ่งในนั้นก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่าเพื่อนที่โรงพยาบาลเป็นการให้ของเพื่อนสมาชิกที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จะมาคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนสมาชิกที่เป็นผู้ป่วย มาช่วยเข็นผู้ป่วยไปตามจุดต่างๆ พาไปที่จุดวัดความดัน ช่วยเช็คสิทธิ พาเข้าห้องตรวจพบแพทย์ อยู่รอเป็นเพื่อนไปจุดรับยา แถมยังเข้าคิวชำระเงินให้ จนกระทั่งส่งผู้ป่วยขึ้นรถกลับบ้านอย่างปลอดภัย
พี่เห็นญาติและผู้ป่วยที่มีความลำบากที่มาจากต่างจังหวัดแล้วก็ไม่รู้วิธีการขั้นตอน ใช่แล้วก็คือขั้นตอนรออะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในขณะที่พี่อยู่ที่เนี่ยพี่ก็ถือว่ากึ่งคนเมืองกึ่งคนต่างจังหวัดเพราะเราใช้ชีวิตทั้งสองภาคพี่ก็มองถ้ามีคนกลุ่มเนี้ย เข้ามาช่วยมันจะสามารถสื่อสารและอธิบายได้ว่าเป็นยังไงเขาควรจะจัดการเวลาตัวเองยังไงได้บ้างแล้วเราจะทำยังไงให้เร็วปลอดภัย แล้วก็คือเสียค่าใช้จ่ายน้อยสำหรับบางคนที่เราอาจจะแบบ เนอะบ้านพี่เบิกไม่ได้เลยนะไม่มีใครเป็นราชการเลยอะไรอย่างเงี้ย จะแนะนำเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่สามารถแนะนำได้
ทางสมาชิกทุกคนจะทราบข้อมูลข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ thaitimebank.net เป็นสื่อกลางค่ะแจ้งรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับผู้ป่วยในแต่ละวันว่าชื่ออะไรจะไปที่โรงพยาบาลไหน หากโรงพยาบาลนั้นอยู่ใกล้บ้าน ทางเพื่อนสมาชิกที่เป็นอาสาที่สะดวกก็จะกดปุ่มตอบรับเพื่อแสดงตัว เพื่อมาเป็นเพื่อนพบแพทย์ที่โรงพยาบาล อย่างวันนี้มีพี่องุ่นเป็นจิตอาสาจะมาช่วยพาคุณยายอายุ 84 ปี มีนัดตรวจหลายโรคที่ศูนย์การแพทย์จุฬาภรณ์เฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ
ยายอะค่ะคุณยายบรรจงนะคะเป็นคนไข้ที่รักษามาจากที่จังหวัดอ่างทองจะเดินทางมาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยอาทิตย์หนึ่งประมาณ 3-4 หมอเลยแล้ววันนี้พอดีเป็นนัดที่คุณหมอตาเขานัดล่าสุดนี่มาคือเมื่อวันศุกร์แล้ววันนี้มาพบคุณหมอตาอีกแล้วกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นการแบ่งบุญความดีและช่วยเหลือกันเป็นการแบ่งเบาภาระของญาติถ้าเราได้ช่วยแบ่งเบาแล้วก็สรุปขั้นตอนในการที่จะเข้ามาใช้บริการเนี่ยมันจะทำให้ญาติเนี่ยเขาสะดวกในการที่จะพาคนไข้เนี่ยแค่เดินทางมาก็ลำบากแล้วในการที่จะมาคอยบริการเนี่ยก็อีกเพราะนั้นจะเป็นความทุกข์ใจของผู้ป่วยแล้วก็ของญาติค่ะ
วันนี้เอาง่ายๆว่าพี่องุ่นต้องสละเวลา
1 วันในการที่จะดูแลคุณยายอย่างน้อยที่สุดเลยเราก้าวมาวันนี้ค่ะเราต้องมาถึงก่อนคุณยายแล้วก็ติดตามว่าคุณยายถึงไหนแล้วญาติพามาที่ไหนแล้วคุณยายมีอาการระหว่างเดินทางหรือเปล่าแล้วเราต้องมาคอยดูแลว่าประวัติของคุณยายนั้นตรงเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ
1 วันเต็มๆ บางครอบครัวไม่มีเวลาการที่มีจิตอาสาคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยแบบนี้ นับว่าเป็นเรื่องที่ช่วยแบ่งเบาภาระไปได้เยอะเลย นี่แหละค่ะเพราะว่าทุกการให้ทำให้จิตใจของเรานั้นสูง ขึ้น วันนี้ปิ่นอาสาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
การมีจิตใจเป็นจิตอาสาแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ผู้อื่นนั้นมีความสุขได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ